ทะเล ทะเล ทะเลหาดทรายงามเห็นปู
เห็นปู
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 กลิ่นอะไรเหม็นเหม็น
อ๋อ กลิ่นน้ำต้มปู
เรียนคณะผู้บริหาร คณะครู และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ พวกเรามาจาก
โรงเรียนบ้านถ้ำธง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1
วันนี้พวกเรามานำเสนอ
ปุ๋ยน้ำต้มปู
ที่มาและความสำคัญจากการที่หนูได้เรียนเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในท้องถิ่นตนเองนะคะ หนูได้ลงพื้นที่บริเวณชายหาดหมู่บ้านถ้ำธงและหมู่บ้านเกาะเตียบค่ะ พบว่าบริเวณชายหาดมีกลิ่นเหม็นเหม็นเป็นมลพิษทางอากาศ และเป็นปัญหาให้กับคนในหมู่บ้านและนักท่องเที่ยวค่ะ มีแมลงวันเป็นจำนวนมากมากเนื่องจากมีการนำปูสดมาทำการแปรรูปเป็นปูต้มสุกเพื่อที่จะแกะเนื้อปูและนำไปขายค่ะ ซึ่งน้ำต้มปูที่เหลือได้มีการนำไปเททิ้งบริเวณชายหาดค่ะทำให้มีกลิ่นเหม็นและทำลายระบบนิเวศค่ะ พวกหนูจึงได้ทำการศึกษาพบว่าปูมีสารไคโตซานที่มีคุณสมบัติกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชค่ะ จึงได้ร่วมกันผลิตปุ๋ยน้ำต้มปูเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวค่ะ
วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาปุ๋ยน้ำต้มปูค่ะ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนา รักษาทรัพยากรพื้นที่ชายฝั่งในท้องถิ่นของตนเองค่ะ
เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ทุกคนมีความรู้และสามารถผลิตปุ๋ยน้ำต้มปูได้ครับ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนา รักษาทรัพยากรในพื้นที่ชายฝั่งของตนเองครับ
กระบวนการหรือแนวทางการดำเนินงาน 1. พวกหนูประชุมวางแผนการทำปุ๋ยน้ำต้มปูค่ะ 2. พวกหนูศึกษาแนวคิดเกี่ยวกับปูค่ะ พบว่าปูมีสารไคโตซานที่มีคุณสมบัติกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชค่ะ 3. พวกหนูทำปุ๋ยน้ำต้มปูด้วยวิธีการดังนี้ค่ะ 1. ขอน้ำต้มปูจากชาวประมงในหมู่บ้านค่ะ และเตรียมน้ำต้มปูพักไว้เป็นเวลา 2 วันค่ะ 2. ผสมน้ำต้มปูในสัดส่วน น้ำต้มปู 300 มิลลิลิตร ต่อไข่ไก่ 1 ฟอง ต่อผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำเปล่า 1 ลิตร ลงในถ้วยผสม และคนคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ 3. หมักปุ๋ยน้ำต้มปูเป็นเวลา 7 วันค่ะ ปุ๋ยน้ำต้มปูของพวกหนูมีประสิทธิภาพมากเลยนะคะ จากการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องศึกษาการเจริญเติบโตของต้นพริก โดยใช้ปุ๋ยน้ำต้มปูค่ะ โดยพวกหนูได้ทำการทดลองด้วยต้นพริก 3 ต้นค่ะ ต้นที่ 1 รดด้วยน้ำเปล่าค่ะ ต้นที่ 2 รดด้วยน้ำต้มปู และต้นที่ 3 รดด้วย ปุ๋ยน้ำต้มปูค่ะ ผลปรากฏว่าต้นพริกที่รดด้วยปุ๋ยน้ำต้มปู มีการเจริญเติบโตมากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นพวกหนูได้สอนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชั้นป .4 ถึง 6 ทำปุ๋ยน้ำต้มปูด้วยค่ะ และได้นำปุ๋ยน้ำต้มปูไปรดน้ำผักสวนครัวณแปลงผักสวนครัวของโรงเรียนค่ะ โดยผสมปุ๋ยน้ำต้มปู 150 มิลลิลิตร ต่อน้ำเปล่า 1 ลิตรค่ะ โดยพวกหนูได้มีการเผยแพร่วิธีการทำปุ๋ยน้ำต้มปูด้วยนะคะ และได้มอบปุ๋ยน้ำต้มปูให้แก่ผู้ปกครองและชาวบ้านค่ะ และพวกหนูได้มีการประเมินผล สรุปผล และวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ผลการดำเนินงาน 1 นักเรียนชั้นป .4 ถึง 6 ได้ทำปุ๋ยน้ำต้มปูค่ะ เพื่อนำปุ๋ยน้ำต้มปูมารดน้ำผักสวนครัวที่สวนครัวพอเพียงค่ะ นอกจากนี้นักเรียนแกนนำได้มอบปุ๋ยน้ำต้มปู ให้แก่ผู้ปกครองและชาวบ้านในหมู่บ้านเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ 2. การนำปุ๋ยน้ำต้มปู ส่งผลให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู พัฒนา รักษาทรัพยากร ในพื้นที่ชายฝั่งของตนเองค่ะ
ขอฝากปุ๋ยน้ำต้มปู ของโรงเรียนบ้านถ้ำธงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ